กินอย่างไทย เครื่องแนมภาคใต้ อาหารไทยภาคใต้ที่จัดเป็นประเภทเครื่องแนมมีหลายชนิด เครื่องแนมภาคใต้ส่วนใหญ่ทำจากกุ้ง ปลา และผักต่างๆ กุ้งใช้ทำเป็นเครื่องแนมได้หลายชนิด เช่น กุ้งหวาน กุ้งไม้ กุ้งแก้ว เป็นต้น กุ้งหวาน นำกุ้งฝอยหรือกุ้งนาง ตัดหนวด ตัดกรี ใส่หม้อตั้งไฟให้กุ้งสุก เติมน้ำตาล เกลือเล็กน้อย เคี่ยวจนน้ำแห้งแล้วยกลง กุ้งไม้หรือกุ้งเสียบ ปอกเปลือกกุ้ง เคล้าเกลือ นำมาเสียบไม้ แล้วตากแดดไว้จนแห้ง กุ้งแก้วหรือกุ้งดาย ทำเช่นเดียวกับกุ้งไม้ แต่ไม่ต้องปอกเปลือก เพียงตัดหัว เคล้าเกลือ ตากแดด แล้วนำไปอบอีกครั้ง ทั้งกุ้งไม้และกุ้งแก้วนี้ต้องทอดก่อน กินเป็นเครื่องแนมอาหารต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องแนมอื่นๆ เช่น ปลากระบอกสด คลุกขมิ้นทอด ปลากระบอกเค็มทอด หรือชาวปักใต้เรียกว่า ปลาบอกร้า ไข่ปลากระบอกแห้งทอด ห่อหมกปลา รวมทั้งนิยมนำผักสดต่างๆ มายำเป็นเครื่องแนม เช่น ยำส้มมุด หรือมะมุด นำส้มมุดหรือมะมุดดิบ สับและฝานเป็นเส้นๆ ผสมด้วยกะปิเผา กุ้งแห้งป่น น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ หอมซอย พริกขี้หนู หอมเจียว กระเทียมเจียว มะพร้าวคั่ว คลุกให้เข้ากัน ชิมให้ได้รสเปรี้ยว เค็ม หวาน แล้วโรยหน้าด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย นอกจากยำส้มมุดแล้ว ยังมียำผักกูด บัวบก มะปริง มะเขือเปราะ และผักอื่นๆอีกด้วย